แก่ องค์พิจารณาผ้าไปบางสุกุลครับขอกราบรัตนาครับ
สองโลนะตอนนี้ก็คือ หีบสองหีบนะครับหีบที่ บรรจุศพนะครับหนึ่งหีบนะครับแล้วก็หีบที่สี่สิบสามเป็นประธานนะครับพร้อมทั้งผู้นำท้องที่และก็ผู้นำท้องถิ่นนะครับเป็นจำนวนมากที่ มหากรุณาธิคุณแล้วก็ประวัติและคำไว้อาลัยมา เรียนให้มณฑลพิธีแห่งนี้ได้รับทราบตามลำดับ
เรา จะ เรียกเอา ไป อัน
เรียนท่านผู้ช่วยผู้บัญชา
แม่พี่น้องทั่วพงเผ่า ต่างกำสดหมองมัวอาลัยยิ่งนัก อธิษฐานส่ง ทุ่มเทต่อการศึกษาจนสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้จนสำเร็จ ร้อยเอก ชินดนัย แร่ทอง
เจ้าคณะอำเภอเมืองตรังวัดประคำสุริพระรามหลวงประธานฝ่ายสงฆ์ได้องค์พิจารณาพระไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขณะนี้ท่านผู้ช่วยผู้ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกวางระเบิดข้อต่อคนดอกไม้ผู้บังคับกองทหารเกียรติยศตามแถวทหารแสดงความเคารพคนแดงเดี่ยวออกแดงลำมือจบ ไฟหลวงที่เจ้าหน้าที่ถือไว้วางบนพานหน้าหีบศพ ครับผู้บังคับกอง
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา แม้แต่ลมหายใจ ไม่ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง
ขณะนี้นายทหารสัญญาบัตรนะครับที่อัญเชิญและก็ธงชาตินะครับแนวหน้าตาทิพย์รัตนดีนะครับนี่เป็นรายนาม นายทหารที่อัญเชิญและพับธงชาตินะครับ สำหรับใน การของพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด การพับธงชาตินั้นผู้พับต้องแต่งกายในชุดเครื่องแบบปกตินะครับ ครับขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ ที่มอบ ในช่วงนี้ก็จะขอเรียนเชิญท่านได้ฟังเสภา อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งมีความหมายให้กับ ร้อยเอก ชินดนัย แร่ทองนะครับขอการเชิญ
ชินดนัย ความหมายคือ พล บุตร มาถึงผู้มาด้วยคุณ งามความเดียง ทั้ง เป็น จะต้องกล่าว เรื่อง ต้อง เอ่ย จินดนัย แม่ ทอง
พระลิขิตเลิศ อนุศาสนาจารย์ กองพลทหารราบที่สิบห้า ผู้ขับ ร้อยโทอภิชาติ รองผู้บังคับกอง
ธรรมชาติ มากคุณค่า เป็นสิ่งให้ตน เด่นเกิน ใคร